คลิปนี้เป็นการสรุปผลหวย 3 ฮานอยประจำวันที่ 28 มิถุนายน 2567 ฮานอยพิเศษรางวัลเลข 2 ตัวล่างเลขที่ออกได้แก่ 46 46 รางวัลเลข 2 ตัวบนเลขที่ออกได้แก่ 75 75 รางวัลเลข 3 ตัวบนเลขที่ออกได้แก่ 475 475 ฮานอยปกติรางวัลเลข 2 ตัวล่างเลขที่ออกได้แก่ 47 47 รางวัลเลข 2 ตัวบนเลขที่ออกได้แก่ 68 68 รางวัลเลข 3 ตัวบนเลขที่ออกได้แก่ 368 368 ฮานอย VIP รางวัลเลข 2 ตัวล่างเลขที่ออกได้แก่ 55 55 รางวัลเลข 2 ตัวบนเลขที่ออกได้แก่ 73 73 รางวัลเลข 3 ตัวบนเลขที่ออกได้แก่ 373 373 นี่ก็คือผลหวย 3 ฮานอยประจำวันที่ 28 มิถุนายน 2567 นะครับ สุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ โชคดีครับ ขอให้ทุกคนเฮงๆมาปังมีแต่เงินถุงเงินถังกันนะครับ